สวัสดีจ้าช่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็น หมกปลานางใส่เส้นจ้ามื้อนี้น้องเนยก็สิกลับกล้องหลังให้เบิ่งเลยจ้าจ้าก่อนอื่นจ้าก็มาเบิ่งวัตถุดิบก่อนจ้าก็สิมีปลานางนี่แหละจ้าเอาแม่
แม่น
โอ้บ่มีไข่แม่ปลายามนี้
โอ้ยบ่ปะนางมัน
บ่ค่อยมีเด้
บ่มีไข่มียามมันบ่ตัวใหญ่
แล้วก็มีผงชูรสจ้า แล้วก็ ต้นพริกบ่แม่ยอดพริกบ่เพิ่นใบพริก
บัวเหลียวผักอีตู ผักบัวกับ
หมักพริก
หมักพริกหมักพริกหลอ
จ้ะแล้วก็มีเกลือจ้ะ น้ำปลาแดกปลาร้า กับน้ำปลา ผงชูรส
อันนี้ข้าวเบียร์ตำใส่บักพริกแล้ว
ข้าวเบียร์กับพริกจ้ะตำเรียบร้อยแล้วเส้นแช่น้ำเรียบร้อย กระทะให้แม่ มาแล้วเลยจ้า จ้าต่อไปใส่เครื่องปรุงเลยจ้ะ หมกบ่แม่มื้อนี้
หมกมันคืออยากหมก
มันมีตำข้าวเบื่อแล้วพริกเราอยู่ มันเป็นหยังมันเสียหายหน่อย
เทใส่เลย ที่ พริกกับข้าวเบียร์ที่ตำเรียบร้อยก็เทลงไป ต่อไปก็เอาน้ำปลาแดกปลาร้าจ้าใส่ลงไปเลย
คนซะก่อนพอ
ต้มเองบ่แม่
ต้มเองจ้า โอ้ใส่หลายเดี๋ยวเหม็น
โอ้ ต่อไปก็ใส่ผงชูรสจ้า
ผุนของฟางจะอีหยัง อยู่ <laughs> ชูรส เกลือนิดนึง
เกลือจักหน่อยแม่
แม่นหมกเดี๋ยวมัน
แล้วก็น้ำปลาจ้า
ครบรส
ใส่หลายอย่างแม่อังเกลือน้ำปลา
ครบรส เข้มข้นละอย่าง
คนๆให้มันเข้ากันจ้าบัดทีนี้ แม่ปลานี่คือว่าหยังแม่
อย่าลืมปาด ครึ่งเลยเนาะ
ปลาซองก็ได้แม่ ให้มาจ้ะปลาเป็นซองก็ได้
เราไปล้างกันเลยตัว
เรียบร้อย ต่อไปก็เอาผักลงใส่ด้วยแม่พวกนั้น จ้าต่อไปก็เอาเส้นลงก่อนจ้า ปาดพร้อมจ้าเพื่อความกินง่ายแม่
แม่น ว้ายน้องเนยน้องฟางอยากเด้นี่
อุ้ย ส่วนมากไม่ได้แกงเลยเนาะมื้อนี้หมกหมดเลยหมกใส่เส้น จ้าไปเอาผักใส่แม่
มันเป็นผักใส่
เอออยากอยู่
<laughs> ผักอีตู กับผักบัว
แม่ก็ได้เนาะ มันเป็นมัก
ผักใส่บ่ได้มันขม
เอาใส่เลยแม่ ผัก
ใส่เลย ใส่เลยก็บ่ได้อีกต้องใส่นะ
เพราะมันผักใส่ได้จ้านี่
<laughs>
คนมันเข้ากันจ้าบัดนี้เตรียมหมกเลยแม่
แม่น
เดี๋ยวร้านมานี่
ต้องเด็ดแม่นไปเอาอัน
จ้ากะ
มาเขย่านะ ต่ำ
บ่คือเขาตำติแม่
ต้องคนให้เข้ากันก่อน
ใส่ผงขยำเด้อแม่
จ้า
แล้วก็หมกเลยมาบัดนี้
เบิ่งลองฟังซิมเบิ่งก่อน ลองฟังสิเบิ่งลองฟังสิเฮ็ดอาการจังได๋เอาซิมเบิ่งก่อนลูกคือเป็นดันเป็นแต่แซ่บเอาซิมเบิ่งก่อนลูก
ยากแม่ยากดอก
ซิมเบิ่งก่อน เอากินเฉย อีอ้าปากกินเฉย
บ่รู้เรื่องแล้วแม่
จากอีหยังเลย
แนวกินกินอย่างเดียวติ
แม่น
หมกเลยแม่วิธีการหมกเลยจ้าบัดนี้นี่
ไปตองหน่อย
มืออย่าถ้วยมาลองแม่มือนี่
นี่นะ แม่น ต้องได้ใส่เส้นน้ำ
ใส่มือเลยแม่
มันสิใส่มือดอกหยิบเส้น
อืม
อุ้ย แม่เอาลิ้นแตะเบิ่งยาหันนัวนัว แต่ว่าเฮ็ดไดคือใบตองน้อยแท้หึ
นัวนัวแม่ เอาเห็ดหมกนิดหน่อยก็ได้
เอาล่ะเอาเจาะไอ้แจ๊ะบ่
อืมได้หลายหมกตัวแม่ บุ้ยเอาขึ้นสูงแท้
ต้องได้หลายหมก
คือว่าบอกวิธีหมกพอมาอยู่นี่
จ้า ที่จริงก็มีน้ำมาลองอีกอยู่ แต่ว่ามันได้อยู่ดอก
ได้อยู่ สิประมาณนี้จ้ะ
โอ้น้องฟางอยาก
เฮ็ดให้มันเบิดทุกอันเลยจ้ะกล้องอาจสิม้วยหนึงจ้ะนั่นก็ขอกดขอโทษขออภัยไว้ก่อนจ้ะตรงนี้ก่อน จ้ะมีกระเทียมจังซี่จ้ะจนเบิดเลยมาแม่
จ้า
จ้ะให้ยายทักกลับไปเก็บเห็ดมาจ้ะพึ่งมา โอ้ นี่จ้ะเห็ด เห็ดสาวปีนมาแม่เอาเอิ้น แม่จ๊ะ เห็ดสาวปีนบ่วะ
จ้า โอ้ทานไงได้ดอกไง
เห็ดทานจ้ะนี่
ทานไงลูก
มันน้ำดำนะแม่เนาะมันเป็นแต่แก่แล้วแม่เนาะไอ้ทักเก็บมา
ทานไง
ได้หลายคักจ้ะกะสิ
โอ้
เฮ็ดหยังกินนี่แม่นี่
หนึ่งเท่านั้นแหล้ว
หนึ่งวะ
แกงเนี่ยมันหลาย
บ่ค่อยแกงดิ
ยายไว้จะมีผู้มาซื้อก็ขาย
อุ้ยนี่คือไว้ เอากันจังซั่น
นี่
จ้า ตัดไปตอนใส่หม้อหนึ่งหมกเด้อจ้า
ทั้งเส้นทั้งเนี่ย
บอก ขั้นตอนนะจ้ามื้อนี้ จ้าเนี่ยมีกะหมกเรียบร้อยมีหยังหมกเลยแม่
นับเลยจ้ารุ่นเลย
หนึ่งสอง สาม
3 4
สี่ ห้า
6หมกพอดี
หกหมกพอดีจ้า
เอาวิธีหมกมาตอนนี้ใส่น้ำ
ให้กะใส่หม้อหนึ่งแล้วแม่
จ้า
หมกเลยจ้าให้เบิ่งทุกขั้นตอนจ้ามื้อนี้
แล้วงมอีก
ย่างตามไปเลยจ้า แล้วมายินแม่
เลยจ้าบัดนี้
จ้าโอ
หนึ่ง้ เฮ็ดจังสิจัก30 นาทีล่ะจ้าไฟลุกๆนี่คือสิสุกอยู่
ไปตัดไปตอนกินเลยจ้า นี่จ้าทายตอนแกะหมกเลยจ้าบัดนี้
ฟังหิวแล้ว
หมกปลานางว่าแม่นี่
จ้าหมกปลานาง
ใส่เส้น
ลองแซ่บเลยลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า อุ้ย
จ้านี่ก็สิให้เห็นตอนกินเต็มที่แล้วจ้ามื้อนี้ จ้ามีก็สิกินแล้วจ้าบัดนี้
นี่เด้อจ้ากินหมกเส้นน้ำกันมาที่นี่หมกปลานาง
เฮ้ยก็
ฟัง
แล้วจ้าตรงนี้ก็สิจับทายมีดเอา
กินข้าวเดียว อาจจะบ่เห็นเจ้าของซ่องติ
จ้า ใกล้ๆเลย
เบิ่งน้องฟางกินถ่าซ้ำลงเนื้อได้กล้อง
ได้กล้องยังแม่
อิหยังก็ได้อันได้ขากล้อง มันหักมาจ้าอ้ายเพิ่นซ่อมใหม่ก็ใส่ได้เท่าละคราวมันหลุด มันหักมันหลุด
ฮะมาต่อ นี่ก็ละจ้านี่ก็สิจับทายให้มีกินกับน้องฟางจ้า
หอมใบตอง
นี่ก็สินผู้เว้าไปจ้า บ่ <laughs> อันสิว่าฟางแซ่บบ่
ลูก
มันสิว่าฟางเว้าบ่รู้เรื่องเลย กินอย่างเดียวฟาง
มันจะได้ความหอมของแกงแบบหอมหอมแบบหอมใบตองเนาะแกงก็แซ่บไปอีกแบบนึง
มือเป็นคลิปไม่ง่ายจ้าเป็นคลิปบ่โดนมันเลยจ้า จ้าโอ้ ฟัง ฟัง ทางพี่
แม่ทำไมบ่
ว่าเป็นหยังไม่กินเลย
อยากมากินส้มข้าวเดี๋ยวนะ
ว่าเป็นหยังจ้ะ ปิดคลิปแล้วน้องเนยสิกินจ้าทายมีกินก่อน สิเน้นกินจ้าบ่ค่อยเว้าปานใดแม่ ให้ ภาพบรรยายเองจ้ะ
น้องฟางหิวบ่
จ้ะ มีกินละคำสองคำจ้ะปิดคลิปสุดท้าย <laughs> บ่เขินกล้องหรอแม่กินอยู่ผู้เดียวก็ต้องฟัง
สิเศร้ากิน
อิ่มไหมแม่
เว้ยบ่อิ่มแล้วเนาะ มันก็กิน ฟังอิ่มยัง ฟังอิ่มบ่ <laughs> ไห้เลย
ว่าซั่น จ้าคลิปนี้พอสมควรนะจ้าในก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า
จ้าขอบคุณนะจ้าขอบคุณทุกเม่น นะคะ ทุกคนทุกกำลังใจพร้อมนะจ้าขอบคุณหลายๆที่เบิ่งหลอกกลัวน้องเนย
จ้า จ้าคลิปนี้พอสมควรเนาะจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าฟัง บุย บ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า
บ๊ายบาย
ฟังไว้ดีขึ้นว่าแม่
พี่เลยบอก
บ๊ายบายจ้า
ทรงพระเจริญเลยบอกลูก
เจอกันคลิปหน้าจ้า